สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับรวมทั้งนักศึกษาวิศวกรรมโยธาด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องมยผหนึ่งสามศูนย์หนึ่ง หนึ่งสามศูนย์สอง หกหนึ่งนะครับก็เป็นมาตรฐานการออกแบบอาคารต้านทานการสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว นะครับของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับวันนี้เราเรียนได้เรียนไปแล้วแปดตอน นะครับตอนนี้จะเป็นตอนที่เก้าแล้วนะครับก็เรื่องของเรื่องก็คือตอนนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของความผิดปกติในรูปทรงของอาคารนะครับซึ่งก็เป็นหัวข้อที่มีความสำคัญมากนะครับในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า ความสม่ำเสมอ นะครับ แล้วก็ slash ความไม่สม่ำเสมอ นะครับ ของ รูปทรงของอาคารนะครับหรือว่า regularity นะครับแล้วก็ irregularity นะครับ ก็อาคารที่มีความสม่ำเสมอเนี่ยในแง่ของรูปทรงของอาคารนะครับในแง่ของมวลน้ำหนักของอาคารในแง่ของ stiffness นะครับในแง่ของค่ากำลังของอาคารเนี่ย นะครับก็ นะครับก็จะเป็นอาคารที่มีการกระจายแรงแผ่นดินไหวได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอาคารที่มีรูปทรงที่ไม่สม่ำเสมอเช่นมีส่วนนะครับโค้งนะครับส่วนยื่น นะครับหรือว่าส่วนเว้ามากเกินไป หรือว่ามีน้ำหนักที่การกระจายนะครับที่ ไม่สม่ำเสมอของมวล นะครับของ stiffness ของกำลังพวกนี้เนี่ยก็ทำให้แรงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะที่อาจจะเกิดแรงกระจุกตัวที่จุดใดจุดหนึ่งมากจนเกินไปดังนั้นเนี่ยนะครับหลักในการออกแบบอาคารรับแผ่นดินไหวเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้อาคารเนี่ยมีรูปร่างที่สมมาตรที่เรียบง่ายนะครับมีเสาที่ยาวแตกต่างกันไม่มากจนเกินไปนักมีความต่อเนื่องของระบบโครงสร้างในการรับแรงแผ่นดินไหวเป็นต้นนะนี่ถือว่าเป็นหลักการพื้นฐานในการกำหนดรูปร่างและก็รูปทรงของตัวอาคารนะครับทีนี้เมื่อเรามาพูดถึงมยผหนึ่งสามศูนย์หนึ่ง หนึ่งสามศูนย์สอง หกหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ให้นิยามเอาไว้นะครับว่าอาคารเนี่ยนะครับ ความไม่สม่ำเสมอของอาคารเนี่ยสามารถจะแบ่งออกได้เป็นสองประเภทก็คือความไม่สม่ำเสมอแนวระนาบ นะฮะหรือว่า plane irregularity นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ ความไม่สม่ำเสมอ นะครับซึ่งก็จะแบ่งออกมาเป็น ในแนวระนาบ นะครับแล้วก็ในแนวดิ่งนะครับของตัวอาคารนะฮะ ในแนวระนาบก็เรียกว่า plane irregularity นะครับ ส่วนถ้าเป็นในแนวดิ่งเนี่ยเราก็เรียกว่า vertical irregularity นะครับซึ่ง ในแต่ละ ชนิดเนี่ยนะครับก็ยังแบ่งออกมาอีกเป็นอย่างละห้า ประเภทด้วยกันนะครับอันนี้ก็มี ห้า ประเภทด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดู ในตอนนี้ตอนที่เก้าเนี่ยผมก็จะมาพูดถึงในส่วนที่เป็นตัว plane irregularity ก่อนนะครับก็คือความไม่สม่ำเสมอ ในแนวระนาบนะครับของรูปทรงอาคารเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในหัวข้อ สองจุดสี่ขีดสอง นะครับหัวข้อนี้ นะครับก็เริ่มต้นจากการที่นะครับอาคารเนี่ยนะครับจะมีการจำแนก ลักษณะความไม่สม่ำเสมอของรูปทรงโครงสร้างอาคาร นะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยนะครับมยผบอกว่าในการที่เราจะดูว่าอาคารเนี่ยมีความสม่ำเสมอหรือไม่นั้นเนี่ย นะครับก็ต้องดูในเรื่องของตัวอะไรบ้างนะ stiffness นะครับค่ากำลังของตัวอาคารนะครับรวมทั้งบางครั้งเนี่ยผนังก่ออิฐนะฮะในอาคารหลังเล็กๆเนี่ยอาจจะมีบทบาทสำคัญนะครับแล้วเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของกำลังของผนังก่ออิฐตัวนี้ด้วยนะครับในอาคารหลังเล็กๆนะครับต่อการต้านทานแรงด้านข้างนะครับของตัวอาคาร นะครับเมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วว่าอาคารสามารถจำแนกได้เป็นอาคารที่มีรูปทรงโครงสร้างที่สม่ำเสมอ regular แล้วก็อาคารที่มีรูปทรงโครงสร้างที่ไม่สม่ำเสมอก็คือ irregular โดยอาคารที่มีรูปทรงโครงสร้างที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็ยังสามารถจำแนกออกมาเป็นนะครับอาคารที่มีรูปทรงโครงสร้าง นะครับไม่สม่ำเสมอในแนวระนาบก็คือ plan irregularity หรือว่า horizontal irregularity แล้วก็อาคารที่มี รูปทรงไม่สม่ำเสมอในแนวดิ่งนะครับก็คือเราก็เรียกว่า vertical irregularity นะครับก็ในตอนที่ เก้า นี้เราจะพูดถึงนะครับความไม่สม่ำเสมอในแนวระนาบหรือว่า horizontal irregularity กันก่อนนะครับ เขาก็จะมีอีก ห้า ประเภทด้วยกันนะฮะอยู่ในหัวข้อ สองจุดสี่จุดสองขีดหนึ่ง นะครับก็คืออาคารที่มีลักษณะแบบใดแบบหนึ่ง หรือหลายแบบตาม หัวข้อต่อไปนี้นะฮะให้ถือว่าเป็นอาคารที่มีความ ไม่สม่ำเสมอของรูปทรงโครงสร้างในแนวระนาบนะอ่ะเรามาดูทีละอันก่อนนะครับ ประเภทหนึ่งกอไก่หนึ่งเนี่ยแบ่งเป็นหนึ่งกอกับหนึ่งขอ หนึ่งกอกับหนึ่งขอเนี่ยเป็นเรื่องของความไม่สม่ำเสมอเชิงการบิดนะฮะหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า torsional irregularity นะครับแต่ว่าหนึ่งขอเนี่ยหมายถึงว่าเป็นความไม่สม่ำเสมอเชิงการบิดอย่างมาก ก็คือ extreme เลยนะฮะเป็นเคสที่เป็น extreme torsional irregularity นะครับวิธีการตรวจสอบว่าอาคารของเราเนี่ยมันเข้าข่ายเป็นอาคารที่มีความไม่สม่ำเสมอเชิงการบิดหรือไม่ นะครับก็เขาบอกว่าให้ดูจาก ในแปลนเนี่ยนะฮะถ้ามันมีแรงแผ่นดินไหวกระทำเนี่ยนะครับให้ดูค่าสูงสุดของการเคลื่อนตัวสัมผัสระหว่างชั้น ที่ขอบด้านหนึ่งของอาคารนะครับเช่นผมดูอาคารตรงนี้นะฮะก็คือดูที่ขอบนี้ นะครับจะเห็นว่าขอบนี้เนี่ยมีระยะที่เคลื่อนที่ไปเนี่ยเดลต้าสอง นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าอาคารที่มันมีการบิดก็แปลว่าอีกขอบหนึ่งเนี่ย ก็จะมีการเคลื่อนที่เดลต้าหนึ่งซึ่งจะมีค่าไม่เท่ากัน นะครับทีนี้บิดมากบิดน้อยก็ดูจากความแตกต่างระหว่าง เดลต้าสองกับเดลต้าหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเดลต้าสองตรงนี้เนี่ยถ้ามีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ย ของสองจุดก็คือค่าเฉลี่ยก็คือเดลต้าหนึ่ง บวกเดลต้าสองหารสองนะครับถ้าค่าเดลต้าสองเนี่ยมันมีค่ามากกว่า หนึ่งจุดสอง เท่าของค่าเฉลี่ยนะอันนี้ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ย นะครับหรือ average ระหว่าง สอง จุดนะที่เป็นจุดขอบแล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นเคสที่เป็นนะความไม่สม่ำเสมอเชิงการบิด นะครับก็ดังที่ในมยผเขียนบอกมาว่านะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ค่าสูงสุดของการเคลื่อนตัวสัมพัทธ์ระหว่างชั้นที่ขอบด้านหนึ่งของอาคารในเคสนี้ก็คือขอบที่เป็นด้านเดลต้าสอง ที่นะฮะเกิดขึ้นเนื่องจากแรงแผ่นดินไหวนะครับซึ่งได้รวมผลของแรงบิดโดยบังเอิญไปแล้วถ้ามีค่ามากกว่ามีค่าเกิน หนึ่งจุดสอง เท่าของค่าเฉลี่ยการเคลื่อนตัวสัมพัทธ์ระหว่างชั้นที่ขอบทั้งสองด้านของอาคาร นะครับไอ้เทอมเนี้ยความหมายก็คือ หนึ่งจุดสอง เท่าของค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยก็คือเดลต้าหนึ่งบวกเดลต้าสองแล้วก็หารด้วยสอง นะครับก็เราจะถือว่าเป็นอาคารที่มีความไม่สม่ำเสมอเชิงการบิดนะครับทีนี้ในกรณีที่เป็นอาคารที่มันมีความไม่สม่ำเสมอเชิงการบิดอย่างมากก็คือเป็นเคสที่เป็น extreme extreme torsional irregularity เนี่ยก็ใช้หลักเกณฑ์คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่า จะเปลี่ยนจาก factor หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น factor หนึ่งจุดสี่ ก็คือถ้านะครับ การเคลื่อนตัวสัมพัทธ์นะฮะด้านสูงสุดเนี่ยคือขอบเดลต้าสองเนี่ย นะครับซึ่งคำนวณจากแรงแผ่นดินไหวแล้วนะฮะซึ่งได้รวมผลของแรงบิดโดยบังเอิญแล้วมีค่าเกินกว่า หนึ่งจุดสี่ เท่านะฮะอันนี้คือ หนึ่งจุดสี่ เท่า ของ average นะฮะการเคลื่อนตัวสัมพัทธ์ระหว่างชั้นที่ขอบ ทั้งสองด้านของอาคาร ก็จะถือว่า แปลงจาก หนึ่งจุดสอง เนี่ยเราก็ใช้เป็นค่า หนึ่งจุดสี่ นะครับในเคสนั้นก็แปลว่าความแตกต่างระหว่างเดลต้าหนึ่งกับเดลต้าสองเนี่ยค่อนข้างมากก็จะถือว่าเป็นเคสที่เป็น extreme นะฮะ torsional irregularity ก็คือมันมีเรื่องของการบิดตัวอย่างมากนะครับ ทีนี้จริงๆแล้วถ้าเราดูเรื่องของการบิดตัวของตัวอาคารเนี่ยมันก็เกิดจากถ้าดูจากรูปนี้จะเห็นว่าอาคารหลังดังกล่าวเนี่ยมีการจัดวางโครงสร้างใต้และด้านข้างเนี่ยที่มีลักษณะที่ไม่สมมาตรก็คือจะเห็นว่ามันมีแนวของกำแพงรับแรงเฉือนอยู่ที่ขอบซ้ายมือ แสดงว่าด้านนี้เป็นด้านที่มีความแข็งแรงนะฮะโซนแถวๆตรงนี้เนี่ยเป็นโซนที่เป็น rigid เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่มันมีการวาง shear wall ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เป็น center of rigidity ก็คือจุดศูนย์กลางความแข็งแกร่งก็อยู่ตรงจุดๆนี้ นะครับในขณะที่ตรงจุดศูนย์กลางมวลเนี่ยมันก็คืออยู่ที่จุดศูนย์รวมมวลของตัวอาคาร นะครับซึ่งก็อยู่ที่ประมาณกลางๆนะฮะของตัวอาคารเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการเยื้องศูนย์กันเกิดขึ้นก็คือมีค่า E ก็จะทำให้เกิดการบิดตัว นะครับเมื่อเกิดการบิดตัวก็คือเกิดแรงบิดก็คือเกิด torsion เนี่ยก็ทำให้เดลต้าสองเนี่ยกับเดลต้าหนึ่งเนี่ยมันไม่เท่ากันถ้าบิดตัวมากก็เป็น extreme นะหรือว่ามีความไม่สม่ำเสมอเชิงเชิงการบิดอย่างแรงหรืออย่างมาก นะครับก็ดูจากเงื่อนไขเข้าเคสหนึ่งกกับหนึ่งขอไข่ดังที่ผมได้เพิ่งอธิบายจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเอาต่อมาเรามาดูเคสที่สองก็คือ ในลักษณะของความไม่สม่ำเสมอในแนวระนาบแบบที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของความไม่สม่ำเสมอที่เกิดจากการมีมุมหักเข้าข้างใน นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า re-entrant นะฮะ corner irregularity ก็คือลักษณะของอาคารที่มันหักมุมเข้าด้านใน นะครับแล้วก็ผลก็คือทำให้เกิดส่วนยื่นออกมานะครับเราก็ดูจากระยะยื่นของส่วนนั้นนะนะถ้ามีระยะยื่นออกมาเนี่ยนะครับมากกว่าร้อยละสิบห้าของมิติของอาคารในทิศทางนั้นเราก็จะถือว่าเป็นอาคารที่มีความผิดปกติหรือมีความไม่สม่ำเสมอที่เกิดจากการที่มันมีมุมหักเข้าข้างในอ่ะ ลองตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของอาคาร เราก็จะเห็นได้ว่านะครับจุดที่เราวงวงไว้จุดเหล่านี้เนี่ยก็คือมุมหัก นะครับมุมหักเข้าด้านในของตัวอาคาร เมื่อมันเกิดมุมหักมันก็จะทำให้เกิดส่วนยื่นนะเช่นบริเวณนี้เกิดส่วนยื่นออกไป ตรงนี้ก็เกิดส่วนยื่นตรงนี้เกิดส่วนยื่นเกิดส่วนยื่นนะฮะ ส่วนยื่นเหล่านี้เนี่ยถ้ามันมีระยะที่มากๆนะครับ เช่นอาคารที่เป็นอาคารตัว L ดังในภาพนี้ นะครับตัว L ก็พอมันมีมุมหักนะฮะจุดนี้ก็คือจุดที่เป็น จุดที่เป็นมุมหักกับจุดนี้ ก็ทำให้เกิดการยื่นออกไปนะครับยื่นทั้งสองด้านก็คือในแกน x ระยะยื่นก็คือนะครับจะทำให้ตัวอาคารเนี่ยเกิดการยื่นออกไปนะครับถ้าเราเห็นในภาพนี้คือระยะนี้คือส่วนยื่น แนวแกน x ส่วนส่วนยื่นแนวแกน y ก็คือระยะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากอัตราส่วนระหว่างค่า a เล็กก็คือระยะยื่นส่วนด้วย dimension ทั้งหมดของอาคารส่วน a ใหญ่ ถ้ามันมีค่าเกินกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจุดหนึ่งห้า หรือถ้าดูจากทิศทาง y ก็คือ b เล็กส่วน b ใหญ่ถ้าเกินจุดหนึ่งห้าเราก็ถือว่าเข้าข่ายเป็นอาคารที่มีความไม่สม่ำเสมอที่เกิดจากมุมหักเข้าห้องใน อันนี้เป็นตัวอย่างของอาคารที่เป็นรูปตัว T ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะเกิดส่วนยื่นในแนวแกน x นะครับก็คือ อันนี้คือระยะยื่นแนวแกน x ของตัวอาคารแล้วก็เกิดส่วนยื่นแนวแกน y นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดสองฝั่งก็คือค่า เอ หนึ่ง นะฮะแล้วก็ในส่วนของที่เป็นค่า เอ สอง ส่วนแนว y ก็เกิดระยะ b เล็กออกมานั้นถ้า เอ หนึ่ง ส่วน a ใหญ่มากกว่าจุดหนึ่งห้าหรือ เอ สอง ส่วน a ใหญ่มากกว่าจุดหนึ่งห้าหรือ b เล็กส่วน b ใหญ่เกินจุดหนึ่งห้า ก็จะถือว่าเป็นอาคารที่มีความไม่สม่ำเสมอที่เกิดจากมุมหักเข้าข้างในนะฮะอันนี้ส่วนใน แบบที่สามก็เป็นรูปตัวกากบาทนะฮะก็ใช้หลักการเดียวกันครับนะก็เราก็ดูได้จากรูปที่แสดงให้เห็นถึงความผิดปกตินะอันเกิดจากการที่มันมีมุมหักเข้าด้านในของตัวอาคารนะครับ ต่อไปครับเรามาดูความไม่สม่ำเสมอ ในแนวระนาบข้อที่สาม อันนี้เป็นเรื่องของความไม่ต่อเนื่องของแผ่นไดอะแฟรมนะฮะหรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า diaphragm discontinuity irregularity ก็จะมีอยู่ สามกรณีด้วยกันนะแผ่นไดอะแฟรมที่เป็นแผ่นพื้นนะครับที่ทำหน้าที่ถ่ายแรงด้านข้างไปสู่พวกโครงสร้างในแนวดิ่งเนี่ย นะครับถ้ามันเกิดความไม่ต่อเนื่อง หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่า stiffness อย่างฉับพลันกระทันหันเนี่ยในบางบริเวณ นะครับก็เช่นในรูปนี้ นะครับเราจะเห็นว่าอันเนี้ยเป็นตัวอย่างของพื้นไดอะแฟรมนะฮะ พื้นไดอะแฟรมแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าปัญหาของพื้นไดอะแฟรมรูปนี้ก็คือว่า มันมีส่วนที่คงรูปก็คือเป็น rigid ก็คือบริเวณนี้ rigid ส่วนในบริเวณสีเขียวเป็นบริเวณที่เป็นไดอะแฟรมอ่อน ก็คือมีสองส่วนอยู่รวมกันเป็น rigid diaphragm นะฮะกับเป็น flexible diaphragm นะครับงั้นในบริเวณดังกล่าวนี้เนี่ยก็จะเกิดจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างไดอะแฟรมทั้งสอง นะครับตรงบริเวณที่เป็นรอยต่อคือแนวนี้คือรอยต่อ นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจาก rigid diaphragm ไปสู่ flexible diaphragm อย่างทันหัน ลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่าเกิดความนะไม่ต่อเนื่องของตัว diaphragm นะครับหรือเป็นเคสที่ นะครับเป็น diaphragm ที่มีการเจาะช่องเปิดนะในภาพนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือ opening ช่องเปิดค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับโดยพื้นที่ของช่องเปิดก็คือผลคูณระหว่าง x กับ y มันมีค่าเกินกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่รวมของพื้นที่อาคารก็คือ จุดห้า คูณด้วย x y ในกรณีดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ diaphragm เกิดความไม่ต่อเนื่องนะครับ หรือกรณีที่สามก็คือว่าเป็นกรณีที่ stiffness ของ diaphragm ชั้นหนึ่งชั้นใดมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าร้อยละห้าสิบเมื่อเทียบกับชั้นถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่เป็นความไม่ต่อเนื่องของแผ่นไดอะแฟรมนะฮะ เรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็คือเป็นเรื่องของความไม่สม่ำเสมออันเกิดจากการเยื้องออกนอกระนาบ อันนี้เรียกว่าเป็น out of plane offset irregularity นะฮะอันนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าโครงสร้าง นะฮะเช่นกำแพงรับแรงเฉือนหรือว่าโครงข้อแข็งเนี่ยเกิดความไม่ต่อเนื่อง นะครับหรือมีการเยื้องออกไป ถ้ามองจากระนาบมันมีการเยื้องออกไปนะฮะดังแสดงในรูปนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า เรา นะครับใน ชั้นล่าง อันนี้คือแนวกำแพง แนวกำแพง นะอันนี้ก็คือแนวที่เป็นแนวกำแพงก็คือส่วนที่เป็นโครงสร้างในการรับแรงแต่ว่าชั้นดูจากชั้นบนเนี่ย แนวกำแพงมีการเยื้องออกไป ก็คือเกิดความไม่ต่อเนื่องกันของกำแพงที่รองรับแรง ในทิศทางด้านนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดความไม่สม่ำเสมอที่เราเรียกว่าการเยื้องออกนอกระนาบ นะครับซึ่งก็เป็นอันตรายเช่นเดียวกัน นะครับเพราะว่าจะทำให้ความต่อเนื่องในการถ่ายแรงเนี่ยมันสูญเสียไปจากกำแพงด้านบนสู่กำแพงด้านล่างนะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของนะครับข้อที่ห้า ก็เป็นเรื่องของความไม่สม่ำเสมอที่เกิดจากระบบที่ไม่ขนานกันหรือว่า non parallel system ปกติแล้วระบบของตัวอาคารก็จะมีทิศทางแกน x กับแกน y นะครับ ก็จะมี โครงโครงสร้างในการรับแรง ด้านข้างนะฮะในแนวแกน x และแกน y แต่ถ้าในกรณีที่ ทิศทางการวางตัวของโครงสร้างดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้ขนานกันหรือมันไม่สมมาตรกันเมื่อเทียบกับแกนหลักนะครับดังแสดงในรูปนี้ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่านะฮะอันนี้คือแกน x นะครับ กับแกน y นะฮะแต่ว่ารูปนี้เนี่ยปรากฏว่ามันมี x prime กับ y prime ซึ่งจะเห็นว่าระบบในการรับแรงของมันเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ในทิศทางเดียวกัน หรืออันนี้ก็คือเป็นแนว x อันนี้คือแนว y อันนี้คือแนว x อันนี้คือแนว y อันนี้ก็คือมันผสมกันทั้ง x และ y ก็เกิดระบบที่ไม่ขนานกัน หรือในภาพนี้ก็จะเห็นว่าทิศทางการวางตัวพูดง่ายก็คือว่าเป็นทิศทางของ การวางตัวของโครงข้อแข็ง หรือกำแพงรับแรงเฉือนเนี่ยที่มันไม่ได้อยู่ใน x กับ y เท่านั้น แต่ว่ามันมีทิศทางอื่นเข้ามาปนอยู่ด้วย อันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นระบบที่ไม่ขนานหรือว่าเป็น non parallel system นะครับ ก็เป็น ห้า รูปแบบนะฮะโครงสร้างที่ไม่มีความ สม่ำเสมอแนวระนาบนะครับ อันนี้ก็เป็น เเราก็ต้องดูให้เป็นนะฮะว่าโครงสร้างที่เรากำลังจะออกแบบเนี่ยมันเข้าข่ายแบบใดแบบหนึ่งในนี้ไหม ถ้ามันเข้าข่ายเราก็ต้องพึงระมัดระวังว่าอันนี้เป็นโครงสร้างที่มีความเสี่ยง ต่อการต้านแรงแผ่นดินไหวนะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในตอนหน้าผมจะมาพูดถึงความไม่สม่ำเสมอแนวดิ่งนะครับ อันนี้เราก็จบความไม่สม่ำเสมอแนวราบแล้วและหลังจากนั้นเราก็จะดูว่าเราจะเอาไอ้ความไม่สม่ำเสมอแนวราบและในแนวดิ่งเนี่ยไปใช้ประโยชน์หรือไปใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้างต่อไปได้อย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอตอนนี้ก็คงต้องขอจบลงตรงนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ